คำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงและความสนุกเท่านั้นไม่แนะนำให้ทำตามผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำนะคะ
โอเคครับผมก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักกันทุกคนด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็อยู่กับผมที่หน้าเกม Secret of Cleopatra นะท่านผู้ชมมา ก็มีทุนเข้ามาที่ ห้าพัน นะฮะ เดี๋ยวผมซื้อไปเลยแล้วกันนะ ไม้ละ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะ อยู่ที่เบทห้าสิบ นะท่านผู้ชม ก็เป็นเกมที่คนดูขอเข้ามาได้ สองสาม วันแล้วนะฮะ วันนี้จัดให้เลยแล้วกันนะครับ มาดูว่าไม้แรกจะคุ้มหรือเปล่านะ เกมนี้ผมว่าเวลากดปั่นเอาเองนี่ตัว scatter ลงยากเหมือนกันนะครับ ถ้ามีทุนหนาเข้ามานี่ซื้อไปเลยนะท่านผู้ชมวัดใจไปเลยนะครับ โอเคเข้าลายเคนะท่านผู้ชม สิบคูณสามนะฮะได้มาที่สามร้อยนะครับ มาเข้าลายเคกับไม้กางเขนนะท่านผู้ชม โอเคไม้กางเขนยังมาอยู่นะครับ ไปไหลไปเลยครับผมมา สวยเพื่อน เอ้ยต่อเพื่อน โอเคแปดคูณสิบสองนะ ได้ไปที่หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบนะฮะท่านผู้ชม ดูดีว่าจะขาดทุนหรือเปล่านะ ตอนนี้เหลือที่ห้ารอบนะครับ โอ้โห แมงว่าวไปหลายดอกมากท่านผู้ชม โอเค ยังมาอยู่นะครับ ต่อเลยเพื่อน สวย สิบเอ็ดคูณแปดนะ ได้มาที่สี่ร้อยสี่สิบนะฮะท่านผู้ชม เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยฟรีซ้ำฟรีหรือเปล่า ยังไง โอ้โห เรียบร้อยท่านผู้ชม โอ้โห เฮ้ย เอาว่า โอเคครับผม หืม เพิ่มฟรีอีกสิบสองรอบนะท่านผู้ชม มาจัดไปเลยครับผม โอ้โห รอบแรกแมงว่าวอ่ะ โอเค รอบที่สองได้อยู่นะฮะ ไปเข้าไลเจต่อนะครับ สวยเพื่อน เออ ต่อเลยเพื่อนสวย จัดไป เจยังมาอยู่นะท่านผู้ชม เอ้ย เอาว่ะ อีกรอบหรือเปล่า เอาดี เอาดี โอ้โห แม่งเสียดายว่ะท่านผู้ชม โอเคครับผม ได้มาที่ สองพันหนึ่งร้อย นะครับ ตอนนี้ได้ทุนคืนแล้วนะท่านผู้ชมนอกนั้นก็คือกำไรนะฮะดูดิแม่งจะว่าวหลายดอกหรือเปล่านะ โอ้โหดอกนี้มาว่ะท่านผู้ชม จัดไปเพื่อน โห สวยมา ต่อไปไหลไปยาวๆโอเคครับผมได้มาที่ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบ นะฮะ โอเคได้มาที่ แปดร้อยสี่สิบ นะฮะท่านผู้ชมตอนนี้เหลือที่สองรอบนะครับ โอเคได้มาที่ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า นะท่านผู้ชมก็ถือว่าได้กำไรอยู่นะครับตอนนี้ทุนผมมีประมาณ หมื่นห้าพัน นะ มา ซื้อไปเลยนะครับ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ นะฮะไม้ที่สองนะมาดูไม้ที่สองจะคุ้มหรือเปล่านะครับ มาครับผมเข้าลายเลขสิบนะครับต่อเลยเพื่อนสวย จัดไปหกคูณเก้านะครับ อือหือ ได้มาที่สองร้อยเจ็ดสิบนะท่านผู้ชม ผมว่ามันไม่ค่อยไหลเท่าไหร่นะ ตอนนี้เหลือที่สี่รอบนะครับ เพราะว่ารอบนี้น่าจะซื้อไม่คุ้มนะท่านผู้ชม โอ้โหแม่งว่าวไปหลายดอกมาก โอเคได้ไปที่ สองพันสองร้อยห้า นะฮะท่านผู้ชม ก็ไม้นี้ถือว่าซื้อไม่คุ้มนะครับ มา เอาเบ็ดสองร้อยไปเลยครับผมลองกดปั่นเอาเองดูดิจะมาหรือเปล่านะครับ โอ้โห ตอนนี้ทุนผมลงแม่งโคตรไวนะท่านผู้ชม ผมว่ามันยังเกลืออยู่นะ โอเค ได้มาที่พันสองนะครับ อื้อหือ แม่งไม่มาว่ะท่านผู้ชม เฮ้ย เอาว่ะ ต่อเพื่อนสวย โอเคครับผม ได้มาที่ สี่พันสี่ร้อย นะครับ มาดิ ตอนนี้กำไรก็ประมาณ หนึ่งหมื่น นะท่านผู้ชม โอ้โห แม่ง เวลามาสองตัวนี้โคตรเจ็บใจเลยนะท่านผู้ชมดูดิ เอาสักทีเถอะเพื่อน อือ มา เจมาครับผม โอเค ได้มาที่ หกร้อยหกสิบ นะครับ มาผมว่ากดปั่นเอาเองเข้าฟรีสักรอบก็พอนะ ดูทรงแล้วยากอยู่นะท่านผู้ชมกดปั่นเอาเองนะ โอเค ได้มาที่ สองพันหนึ่งร้อย นะครับ เอาละครับ ดอกนี้เรียบร้อย มาว่ะท่านผู้ชม เข้าเบ็ด สองร้อย นะครับ ดูได้แม่งจะเกลือหรือเปล่านะ มา ลุยไปกันเลยครับผม ดอกแรก อื้อหือ แม่งว่าวว่ะ โอ้โห แม่งดอกที่สองก็ว่าวนะท่านผู้ชม ตัวที่สามได้อยู่นะฮะ โอเคได้มาที่ หนึ่งพันแปดสิบ นะครับ มาเจมาเพื่อน สวยต่อเพื่อน นั่นแหละมา หกคูณแปดครับผม อืม ได้มาที่ เก้าร้อยหกสิบ นะครับ ตอนนี้เหลือที่ ห้ารอบนะ โอเคครับผมได้มาที่ พันสี่ นะฮะท่านผู้ชม มาไม้สุดท้ายนะครับ อือหือแม่งว่าวว่ะท่านผู้ชม โอเคครับผมได้มาที่ สามพันสี่ร้อยสี่สิบ นะฮะ เบสสองร้อยนี่ผมว่ามันไม่ค่อยจ่ายเท่าไหร่นะ มาสิบมาครับผม ยังไงเพื่อนต่อเลยสวย นั่นแหละ ยังไง มาดีครับ ไหลมารัวๆ โอเคได้มาที่ สองพันหนึ่งร้อย นะครับ โอ้โห ดอกนี้ว้าจังได อื้อหือ แม่งไม่ค่อยไหลว่ะท่านผู้ชม โอเคครับผม ตอนนี้ได้มาที่ สองหมื่น นะ กำไรก็ประมาณ หมื่นห้าพัน นะท่านผู้ชม ผมว่าเลิกเลยแล้วกันนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ